เรื่องสถิตินะครับ เรื่องสถิติเป็นอีกเรื่องหนึ่งที่ นะพี่เอคิดว่านะครับ ถ้าเป็นข้อสอบแบบ normal ปกติธรรมดาเนี่ย สถิติจะไม่ไม่ยากมากนะจะมีค่าที่เราต้องรู้อยู่ สาม ค่าด้วยกัน ก็คือเรื่องของค่าเฉลี่ยนะครับ มัธยฐาน แล้วก็ฐานนิยมมีอยู่แค่ สาม ตัวนะครับ อันนี้ก็คือจะเน้นหนักไปที่มอต้นเป็นหลักนะ เจ็ดสิบถึงแปดสิบเปอร์เซ็นต์ เท่าที่เคยเจอนะครับ แต่ถ้าเป็นโจทย์ที่ advance มาอีกสักนิดนึง ซึ่งพี่เอาตัวอย่างมาให้ดูด้วยนะครับ ก็จะยากขึ้นมาหน่อย คือต้องคิดเพิ่มอีกนิดนึงนะครับ อันนี้ก็อาจจะเจอในข้อสอบด้วยเช่นเดียวกันนะ อ่ะ เดี๋ยวเรามาลองดูกันว่าสถิติพื้นฐานเรามีอะไรบ้างนะครับ ค่าเฉลี่ย ค่าเฉลี่ยเลขคณิต นะง่ายที่สุดเลย เราเจอประจำอยู่แล้ว มันก็คือการนำเลข ทั้งหมดมารวมกัน แล้วก็หารด้วยจำนวนทั้งหมดแค่นี้เองง่ายมาก นะครับมันสูตรอยู่ในดาวที่พี่ เขียนไว้ให้แล้วนะครับ แต่ถ้าเป็นภาษาทางคณิตศาสตร์ เขียนเพิ่มเติมให้นิดนึง มันจะเป็น x bar เท่ากับ sigma x ส่วน n x bar เท่ากับ sigma x ส่วน n โดย x bar ก็คือ ค่าเฉลี่ย นะครับ มีมีขีดข้างบนเนาะ อ่านว่า x bar นะ sigma ตัวนี้มันมาจากคำว่าผลรวม x ตัวนี้ก็คือเป็นผลรวมของข้อมูลทั้งหมด ถ้าจะเขียนให้ถูกต้องมันจะเป็น sigma xi นะ ซึ่งอันนั้นก็ ไปว่ากันอีกทีหนึ่งนะครับ เอาคร่าวๆ ส่วนด้านล่างก็คือจำนวนข้อมูลมาจาก number จำนวนก็ว่ากันไปนะครับ นี่คือสัญลักษณ์ วันนั้นเดี๋ยวพี่เอจะใช้ตัวนี้ในการสอนน้องๆนะครับ อ่ะ ทีนี้ อย่างที่บอกนะจริงๆค่าเฉลี่ยไม่มีอะไรเลยง่ายมากนะครับ น้องก็แค่บวกแล้วก็หารด้วยจำนวนทั้งหมดแค่นั้นเอง แต่ว่าที่พี่เอเอามาให้ดูก็คือเป็นโจทย์ประยุกต์เกี่ยวกับเรื่องนี้ นะเผื่อไปเจอในข้อสอบ อ่าสนามไหนก็แล้วแต่นะครับ มันอาจจะเจอโจทย์ลักษณะประมาณนี้นะครับอ่ะมาดูตัวอย่าง ที่ หกสิบเอ็ด นะครับ โจทย์ให้ค่าเฉลี่ย นะ เลขคณิตนะครับนะของเด็ก สิบสอง คนมานะครับ นะเด็ก สิบสอง คนตรงนี้ พี่เอถือว่ามันเป็นจำนวนแล้วนะ เป็น n ละ นะครับ สี่สิบ ตรงนี้เขียนเลยครับ มันคือ x bar นะ แต่มันเป็น x bar อันแรก เพราะฉะนั้นพี่เอเขียนเป็น x bar หนึ่ง โอเคไหม เขียนเป็น x bar หนึ่ง เพราะโจทย์บอกต่อว่าถ้านักเรียนเพิ่มขึ้นมาอีก หนึ่ง คน เพราะนั้น n ตรงนี้เปลี่ยนและเปลี่ยนเพิ่มอีกใช่ไหม เป็นกลายเป็นอะไรครับ เป็น n บวก หนึ่ง นะครับ หรือ หรือ สิบสอง บวกหนึ่งอะเนาะ ก็จะเป็น สิบสาม คน ถูกไหม อ่า รวมขึ้นเป็น สิบสาม คนนะ จะทำให้ค่าเฉลี่ย เลขคณิตเปลี่ยนไปเป็น สามสิบเก้า ซึ่งตรงนี้พี่ให้เป็น x bar สอง นะครับ ตรงนี้โจทย์เห็นไหมประยุกต์มาที่มี สอง x bar เขาถามว่าอยากทราบว่านักเรียนที่เข้ามาใหม่ มีน้ำหนักกี่กิโลกรัม อ่า หาได้ไหม นะตัวนี้พี่ให้เป็นตัว A แล้วกัน อ่า สมมุติให้น้ำหนักของน้องอีกคนหนึ่งที่มาใหม่เป็นตัว A วิธีทำครับ ให้เริ่มจากตัวสีแดงที่เราเขียนก่อนก็คือเป็นตัวเดิมเลย ตัวเดิมใช้สูตรปกติก็คือ x bar หนึ่ง จะเท่ากับ sigma x ส่วนด้วย n x bar หนึ่ง เรารู้อยู่แล้วก็คือ สี่สิบ ถูกไหมครับ นะมาจากค่าเฉลี่ย สี่สิบ กิโลกรัม นะ sigma x เราไม่รู้ เราไม่รู้เลยว่าผลรวมของ สิบสอง คนเนี่ยเท่าไหร่ โจทย์ไม่บอกไม่เป็นไร นะ รู้ไว้ว่ามันคือ สิบสอง คนน่ะ เอาน้ำหนัก สิบสอง คนมารวมกันทั้งหมดนะ ได้เท่าไหร่ไม่รู้ กี่ร้อยกี่พันก็ช่างมันไม่เป็นไรนะครับ หารด้วยจำนวนคนของ นะที่เราคิดก็คือ สิบสอง คนของนักเรียนทั้งหมดนะครับ จากนั้นคูณไขว้ย้ายข้างครับ จะทำให้เราได้ สี่ร้อยแปดสิบ นะครับ พี่ขออนุญาตคูณเลย มันก็จะได้ สี่ร้อยแปดสิบ กิโลเนี่ยเห็นไหม ที่พี่จะหาก็คือ หาผลรวมของ สิบสอง คนนะ ไม่ต้องรู้นะว่าแต่ละคนเท่าไหร่ แต่รู้ว่า สิบสอง คนเนี่ย นะครับ มีน้ำหนักรวมกันได้ สี่ร้อยแปดสิบ กิโลกรัมนะครับ อ่าเก็บไว้ก่อน จากนั้นเราไปเริ่มที่ x bar สอง ซึ่งมันจะเท่ากับ ผลรวมของ สิบสอง คนแรก ก็คือ ซิกมา x เมื่อสักครู่นี้แหละ แล้วก็รวมกับน้ำหนักของน้องที่มาใหม่อีกคนหนึ่ง คนที่ สิบสาม ก็คือ A แล้วแน่นอนครับ เราก็ต้องหารด้วย จำนวนอันใหม่นะครับ เพราะว่าตอนนี้เด็ก จาก สิบสอง เพิ่มเป็น สิบสาม แล้วเพราะนั้น เราก็ต้องบวกอีกคนหนึ่งไปด้วย นะครับ เป็นน้อง น้องที่น้ำหนัก A เนี่ยแหละนะครับ จากนั้นแทนค่าครับ x bar ตัวที่สองเป็น สามสิบเก้า ซิกมา x ตัวนี้หาได้จากตัวที่พี่ A หาไว้แล้ว ก็คือ สี่ร้อยแปดสิบ ใส่ได้เลย บวกกับ A ที่เราต้องการรู้คือน้ำหนักของน้องคนใหม่ แล้วข้างล่างก็จะเป็น สิบสอง บวก หนึ่ง ก็คือ สิบสาม นั่นแหละ นะครับ อ้าว แก้โจทย์แก้สมการนะครับ ก็จะได้เป็น ตัวล่างนะครับ รวมกันเป็น สิบสาม เนาะ แล้วพี่เอยกขึ้นไปคูณกับ สามสิบเก้า ขออนุญาตลัดเลยนะครับ คูณกันแล้วได้ ห้าร้อยเจ็ด ห้าร้อยเจ็ด จากนั้น A ก็จะได้เท่าไหร่ครับก็เอาสี่ร้อยแปดสิบไปลบออกจากห้าร้อยเจ็ดก็จะเหลืออยู่ที่ ยี่สิบเจ็ดนะครับเพราะฉะนั้น นะก็เลยรู้ทันทีว่าน้ำหนักของน้องที่มาใหม่เท่ากับยี่สิบเจ็ด กิโลกรัมนั่นเองอันนี้ก็เป็นคำตอบเรียบร้อย นะโอเคไหม นี่ก็คือโจทย์ประยุกต์เอามาเป็นตัวอย่างให้น้องๆดูว่าเฮ้ยโอเคจากเดิมเนี่ยที่ x bar เนี่ยจริงๆมันไม่ได้ยากนะครับก็คือบวกบวกบวกกันแล้วก็หารด้วยจำนวนก็ได้ x bar แล้วแต่เวลาเขาไปทำข้อสอบเนี่ยเขาจะประยุกต์ออกมานะครับซึ่งก็ไม่ได้ยากอะไรเราก็แทนสูตรลงไปนะแต่มันต้องแทนมากกว่าหนึ่งครั้งนิดนึงก็ นะครับทำตามสเต็ปไปโอเคไหม อ้าวมาดูตัวที่สองที่พี่เออยากให้ให้พวกเราทบทวนก็คือเรื่องของ มัธยฐาน มัธยฐานคืออะไรครับมัธยฐานก็คือค่าค่าที่อยู่ตรงกลางของข้อมูล เป็นค่ากลางแบบตรงกลางเป๊ะๆเลย ถ้าเรายืนกันห้าคน คนที่อยู่ตรงกลาง นะคนที่อยู่ตรงกลางนะครับก็คือมัธยฐานเลย นะครับแต่ถ้าสมมติเรายืนกันอยู่หกคน นะมันจะแบ่งกลางกึ่งกลางเป๊ะๆไม่ได้ถูกไหมว่าใครยืนอยู่ตรงกลางมันก็คือ ซ้ายมันก็สาม ขวามันก็อีกสามนะเพราะฉะนั้นตรงกลางมันก็เลยจะอยู่ระหว่างคนที่สามและคนที่สี่เพราะฉะนั้น มัธยฐานก็ต้องเอา คนที่อยู่ตรงกลางคนที่สามคนที่สี่มารวมกันแล้วค่อยหารสอง นะครับสเต็ปมีประมาณนี้นะครับซึ่งพี่ได้อธิบายเป็นข้อความไว้ให้น้องๆไว้แล้ว นะครับส่วนที่น้องๆจะต้องรู้นิดนึงก็คือในเรื่องของการ หาตำแหน่งมัธยฐานซึ่งโอเคพี่เอขอเพิ่มนิดเดียว อาจจะพิมพ์ตกไปก็คือ ในเรื่องการหาตำแหน่งในกรณีที่เฮ้ยมันไม่ได้มีหกคนเหมือนเมื่อกี้มันมันมันง่ายเนาะหกคนมันก็คือแยกสาม สาม โหแต่ถ้ามันมีเอ่อ หนึ่งพันแปดร้อยยี่สิบ คนล่ะโอ้โหบางทีเรา เฮ้ยมันอยู่ตรงไหนตรงกลางอ่ะนะเราจะรู้ได้ไงว่ามันคนระหว่างคนไหนนะครับตำแหน่งมาตรฐานตรงนี้ให้เราเอาจำนวนข้อมูลทั้งหมด นะ มาบวกหนึ่งก่อนนะครับเพิ่มให้พี่เอนิดนึง นะครับอย่างเช่นมี สิบคน ให้น้องๆเอามาสิบมาบวกหนึ่งก่อนเป็นสิบเอ็ดคนก่อน แล้วค่อยหารสอง มันจะได้ตำแหน่งนะครับเป็น ห้าจุดห้า ซึ่งไอ้คำว่าจุดห้าเนี่ยแหละ ถ้าผลลัพธ์เป็นจุดห้าเมื่อไหร่หมายความว่า นะครับ ตำแหน่งมัธยฐานมันต้องเอา เลขนะครับที่อยู่ ก่อนกับหลังเนี่ยมาบวกกันแล้วหารสอง นะที่พี่เอกำลังจะบอก นะครับแต่ถ้ามันหารแล้วลงตัวเป๊ะเลยสมมติหารแล้วได้ห้าสมมตินะ ได้เลขห้าไอตัวที่เป็นจำนวนเต็มนั่นแหละ ใช้ตำแหน่งนั้นน่ะ มันเป็นเลขอะไรก็ตอบได้เลย นะมันเป็นค่าเท่าไหร่ก็ตอบได้เลย โอเคไหมนะครับเพราะนั้นผลลัพธ์จะมีอยู่สองแบบนะครับในการหาตำแหน่งก็คือ หารแล้วลงตัวเป็นเลขจำนวนเต็มตอบได้เลย นะครับแต่ถ้าเป็นผลลัพธ์ลงมาเป็น ห้าจุดห้า ปุ๊บ ให้เอาเอาค่าที่อยู่ระหว่าง ตรงนั้นเนี่ยรวมกันก่อนแล้วหารสอง เอามาดูตัวอย่างเลยดีกว่านะครับ นะ นอกจากหาตำแหน่งแล้วสิ่งที่พี่เอจะเน้นก็คือ การหามัธยฐานทุกครั้ง สิ่งแรกที่เราต้องทำคือทำการ เรียงข้อมูลอันนี้อย่าลืมนะพี่เอกาดาวไว้นิดนึง เรียงข้อมูลก่อน นะจะมากไปน้อยหรือน้อยไปมากก็ได้แต่พี่เอแนะนำให้เอาน้อยไปมากจะได้ไม่งง นะครับนะเรียงข้อมูลก่อน จากน้อยไปมากเพราะว่า ถ้าเกิดน้องๆไปหาตำแหน่งเลย แล้วไปจิ้มเลยว่าเฮ้ยเนี่ยคือตรงกลาง ถามว่านี่มันใช่ตรงกลางจริงๆเปล่า ไม่ใช่ นะเลขสามไม่ใช่ตรงกลางนะฮะอาจจะเป็นเลขอื่นเลขห้าเลขเจ็ด โอเคไหมเพราะนั้นต้องเรียงข้อมูลก่อนอ่ะ เริ่มเรียงเวลาเราเรียงเราก็ตัดด้วยแล้วเรียงนะฮะ พี่เห็นเลขแล้วน้อยสุดคือเลขหนึ่งเขียนไป เลขสอง นะครับเลขสาม หนึ่งตัว เลขสี่เหมือนจะมีสองตัวก็ใส่ไปสี่ สองอันเรียงไป เลขห้ามีหนึ่งตัวใส่ไปนะครับ เลขหก เจ็ด นะเก้าโอเคแล้วก็สิบนะเห็นไหมตัดแบบนี้จะได้รู้ว่าเฮ้ยมันครบนะเอานับครับทั้งหมดมีกี่ตัว มีสิบตัว มีสิบตัวเขียนไว้ก่อน เพราะสิบตัวนี้เดี๋ยวเราจะไปคำนวณเรื่องของ นะครับตำแหน่งนะครับ อ่ะพอเรา step แรกเราเสร็จเรียบร้อยแล้วเรียงข้อมูลเรียบร้อยแล้ว ให้เรามาหาตำแหน่ง นะครับของมัธยฐานซึ่งมันย่อนะพี่ไอย่อนะเป็น มันย่อมาจาก median นะ median ก็คือค่ามัธยฐานนั่นแหละนะค่ากึ่งกลางนั่นแหละนะครับ นะ เอ็ม อี ตัวนี้หรือ median นะตำแหน่งมันคืออะไรครับให้เอาสูตรมาครับ เอาจำนวนข้อมูลทั้งหมดซึ่งตัวนี้ก็คือสิบ เอาไปบวกหนึ่งก่อนนะเอาไปบวกหนึ่งก่อนแล้วค่อยหาร สอง มันก็จะได้สิบเอ็ดส่วนสองหรือ ห้าจุดห้า เห็นไหมครับ ห้าจุดห้า เข้าเคสตรงไหนครับ เข้าเคสผลลัพธ์ที่เป็นทศนิยมลงท้ายด้วย จุดห้า นะฮะให้น้องๆไปดูครับว่า ห้าจุดห้า อยู่ตรงไหนเราก็ลองนับเล่นๆดู หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า เพราะฉะนั้น ห้าจุดห้า ถ้าพี่ทำลูกศร นี่ มันจะอยู่กึ่งกลางระหว่างตัวที่ห้า และตัวที่หกนั่นเอง นะครับนะ ระหว่าง นะ ตัวที่ห้า กับตัวที่หก เพราะนั้นให้น้องๆหา มีเดียนโดยใช้ ค่าของตัวที่ห้าคือเลขสี่ ค่าของตัวที่หกก็คือเลขห้า แล้วจับมันมาหารสองอีกหนึ่งครั้งเพื่อให้ได้ค่าที่มันกึ่งกลางที่สุดก็คือค่าของ ห้าจุดห้า นั่นเอง นะครับก็จะเป็นเก้าส่วนสองหรือ สี่จุดห้า นี่คือ มีเดียนของเรานั่นเอง โอเคอธิบายแบบนี้พอเข้าใจไหมครับว่า มัธยฐานหาได้ยังไงบ้าง นะครับนะพอดีอันนี้มัน ลงพอดีว่าเอ้ยโอเคมันอยู่กึ่งกลางระหว่างเพราะนั้นเราต้องเอามาระหว่างแต่ถ้าสมมติสมมติเพ่บอกสมมติเอ้ยมันลงที่ตำแหน่งห้าพอดี เพราะนั้นสี่ตัวเนี้ย ก็จะกลายเป็นมีเดียนเลยนะ โอเคไหมครับไม่ต้องมาหารสองไม่ต้องมาบวกอะไรกับใครนะ ถ้ามันลงตำแหน่งห้าพอดีเป๊ะเนี่ยไม่มีจุดห้าเนี่ย นะครับให้น้องๆเอาตำแหน่งที่ห้าแล้วตอบได้เลย นะครับก็คือเลขสี่เอาเลขสี่ตอบได้เลย โอเคไหมแบบนี้ สุดท้ายครับฐานนิยมอันนี้ง่ายที่สุดเลย ในบรรดาทั้งสามตัวนี้ง่ายสุดนะซึ่งก็ ก็ไม่ค่อยออกหรอกแต่ก็ติดไว้ก่อนเพราะว่าบางทีมันก็มีนะหลงมานะครับซึ่งฐานนิยมคือความหมายคือ มันเป็นค่าที่มีการใช้ซ้ำกันมากที่สุดแต่เน้นนะว่ามันไม่เกินสองค่าเพราะถ้ามันมากกว่าสองค่าน่ะ มันก็ถือว่าไม่ใช่ฐานนิยมแล้ว นะครับอ่ะยกตัวอย่างเช่น อันแรกครับมีฐานนิยมไหม อ้าวไม่มี ไม่มีใครซ้ำกันเลยแบบนี้ นะตอบได้เลยว่าไม่มี ฐานนิยมก็คือมันนิยมเท่ากันน่ะ ต่างคนต่างชอบของตัวเองเพราะนั้นไม่มีฐานนิยมครับ แต่ถ้าเป็นอันที่สอง มีเลขสามซ้ำมาหนึ่งคู่ อย่างนี้เป็นฐานนิยมก็คือเลขสาม นะครับอันต่อมามีเลขสอง หนึ่งคู่ แล้วก็มีเลขสามอีกหนึ่งคู่ นะครับที่เหลือเนี่ยไม่ได้ซ้ำกันอย่างนี้เพ่ถือว่าเป็นมัธยฐานอ่ะเป็นฐานนิยม มีสองค่าสามารถใส่ได้เหมือนกันก็คือนิยมสองด้วย แล้วก็สามด้วยแบบนี้ก็ตอบไปเลยว่าสองค่า แต่ถ้าเกินสองค่าเมื่อไหร่เช่น ข้อนี้ครับโอ้มีห้า นะหนึ่งคู่ มี สองอีกหนึ่งคู่ มีสามอีกหนึ่งคู่ แล้วไม่มีตัวอื่นอยู่เลยหมดแล้วนะมีสามคู่ขึ้นไปแบบนี้ นะหรือมีตัวอื่นด้วยก็ได้นะครับแบบนี้ไม่ถือว่ามี ฐานนิยมนะครับให้ตอบว่าไม่มีฐานนิยม นะครับนี่คือบทสรุปของฐานนิยมนะมีเพียงเท่านี้นะครับ